กราบสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านผู้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมได้ ดีแม็ก มาคันหนึ่งนะครับรถเดิมๆเลย เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ ล้อเปลี่ยนมานะครับล้อ สีสันโดยรวม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ สภาพถือว่าพร้อมใช้งาน ภาษีหกแปดนะครับ ก็จะมีสีมีริ้วรอยบ้างนะครับ อย่างตรงนี้นะ รถกระบะนะครับ รถใช้งานอยู่แล้ว ภาษีสิงหาหกแปดนะครับ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับ ภายใน ภายในยังสวยอยู่นะครับ เบาะมีขาดบ้างนะครับ ฝั่งคนขับนะเบาะในแคปสวยนะครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดีนะครับ ช่วงล่างแน่น ตัวนี้เป็นมือหมุนนะครับ กระจกมือหมุนนะครับ ปรับมือไม่ใช่ไฟฟ้านะ อันนี้ผมตั้งขายเพียง แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เฮ้ยขออภัยครับ แปดหมื่นเก้าพัน ครับผม มารับเองรถได้นะครับ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีคอกหลังด้วยนะครับคันนี้ มาดูบอดี้ด้านท้ายกันเลยครับ ท้ายสวยครับ แชสซีสวยไม่มีผุนะครับ ซ้ายขวาไม่มีชนมานะ ไม่รู้ว่าเห็นไหม โอเค สวยอยู่นะครับ ใต้แม็กไลเนอร์สวยอยู่ ไม่มีสนิมนะ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ คันนี้ ยางก็ยังดีอยู่นะครับ ยางหน้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางหลังปี สองพันสิบเก้า นะครับ ดูภายในขอบข้างประตู สวยครับ เสาเดิมนะเม็ดองเม็ดอาร์คครบนะครับ เครื่องกาวเดิมนะครับ เครื่องไม่เคยแกะ แต่ผมพาเดินไปดูสักครู่ภายในก็ประมาณนี้นะครับ ตำหนิก็มีบ้างนะ รถใช้งานเนาะ คุ้มนะครับ ราคานี้ มาดูบอดี้ด้านหน้ากันนะครับ คันนี้เป็นตัวแรกนะ เครื่องคอมนะครับ ขออนุญาตนะครับ คอมมันเร็ว สองจุดห้า นะครับ รถเพิ่งได้มายังไม่ล้างเลยนะครับ ดูครับ รีวิว ถ่ายรีวิวให้ดูกันเห็นๆเลยนะครับ เจ้าของเดิมก็ขับใช้งานอยู่ทุกวันนะ เครื่องดีนะครับ เครื่องไม่มีไอเลย มาผมสตาร์ท สตาร์ทง่ายด้วยคันนี้ สตาร์ทติดแล้วนะครับ เอาไปขนหญ้าให้วัวนี่แจ๋วเลยนะครับ นี่บรรทุกหญ้าได้เยอะนะครับนี่ขนหญ้าให้วัว หรือขนของก็มีไอ้นี่มาให้นี่บรรทุกได้เยอะ เครื่องนิ่งดีนะครับ เสียงติ๊กติ๊กมีเสียงเสียงแหวน ดูเครื่องนะ เครื่องนิ่มครับ คันนี้ผมขับมาจากอำเภอแกดำนะครับ วิ่งไกลมาละ ความร้อนความร้อนอะไรปกติทุกอย่างเลยนะครับ รถพร้อมใช้งาน ราคาไม่ถึง เก้าหมื่น เลยนะครับ ได้เป็น ดีแม็ก เครื่องคอม สองจุดห้า นะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจแวะเข้ามาทดลองขับได้นะครับ ถ้าอยู่ไกลก็มีบริการขับไปส่งนะครับ เครื่องแน่นนะครับ รถเดิมนะครับ ไม่ได้รีแมปอะไรนะ เดิมๆเลย ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้ มาครับ ใครหาใช้งานอยู่ มาลองดูได้ครับ สีโดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับ สีสัน กันชนหน้ามีแตกนิดนึง เครื่องดีครับ เครื่องดี รถเอาไปก็พร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ ภาษีเต็ม ขออนุญาตแจ้งรายละเอียดรถอีกสักรอบหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับ รถจดปี ศูนย์หก ปี ศูนย์หก เครื่องคอมมอนเร็ว สองจุดห้า นะครับ เกียร์ธรรมดา ตัวแรกนะ ดีแม็ก ตัวแรก ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มารับเองที่บ้านนะครับ ลดได้นะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดก็มีคิดค่าส่งตามระยะทางนะครับ ไกลๆขับไปได้หมดนะครับ เครื่องน้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เมื่อกี้ลืมเปิดหม้อน้ำให้ดูป่ะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังใหม่ ดูน้ำนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดเลยนะ สตาร์ทง่ายนะคันนี้ ติดแล้วครับ เครื่องนิ่มๆนะครับเครื่องนิ่มดีนะครับ ไอเสียงติ๊ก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 นี่เป็นเสียงเสียงแหวนตัวนี้นะ นี่เอามือปิดไว้ก็หาย เดี๋ยวผมจะขันเข้าให้อยู่นะ ดูเครื่องไม่ไม่มีไอเลยนะโอเคครับผม สนใจแวะเข้ามาทดลองขับได้เลย รถอยู่ที่อำเภอกุดลังนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ครับ นุครับผม ไททันคันนี้อยู่นานแล้วครับ หกหมื่นเก้าพัน ก็ขายครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ไททันสวยเลยสวยเลยนะครับ ภายนงภายใน สตาร์ทให้ดู เครื่องนิ่งๆนะครับ เครื่องเงียบกิ๊บ ตามสไตล์เครื่องเบนซิน โอเคครับผม วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ